สวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับ ผมกำลังแกะนะครับ แกะกล่องนะครับ เพิ่งรับจากไอ้ลาซาด้ามาเมื่อกี้นะครับ เพิ่นมาส่งถึงบ้านถึงช่องกันแล้วนะครับนะ
ลาซาด้า
ลาซาด้า
บริษัทเวสขนส่ง
นะครับ นี่นะครับ ผมว่าสิ อันนี้เพิ่นเขียนข้างกล่องนะครับ ระวังแตกนะครับ ผมนะ
จักสิเป็นแก้วหรือขวด
จักเป็นหยังในนี่นะพี่น้องเอ้ยนะครับ ติดตามเบิ่งนะครับเด้อนะครับ ค่อยๆนะครับ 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 สิเหยียบลูกหมูทางหลังพู้นนานะครับนะ
ใบกระท่อมที่ 3 โลได้ไหมอยู่หั่นเนาะ
สั่งเครื่องปั่นไฟปิกนิกมาครับ จากลาซาด้า
เพิ่นเอาสั่งเครื่องปั่นไฟนะครับ ปิกนิกนะครับนะ ฟ้าวแฮงหลายนะครับ จนตัดไปทั่วทิศทั่วแดนนะครับ ถามว่าตรงปกนี่นะครับนะ สิไปตามเอาอยู่ไสนี่ครับ ให้ส่งหม่องไหนคืนนะครับ ตีคืนนะครับนะ เพิ่นว่าตรงปกทุกอย่างนะครับนะ
เปิดมาก็พ้อ
เอาคือลูกบอลเห็นบ่บาด
ก็พ้อโฟมครับ ครับ แล้วก็พ้อคล้ายๆถังน้ำมันครับ เอาถังน้ำมันคือบ่มีจุกครับ เดี๋ยวเอาออกมาเบิ่งก่อนนะ
ยกมาเบิ่งก่อนนะครับ
โอ้ย มันคือหนักแท้
นะครับนะ โอ้
โอ้ อย่าพุ่นอยู่
ค่อยๆวางนะครับ ค่อยๆวางนะครับ พุ่น เทิง เทิง นะครับ เดี๋ยววางหม่องเรียบๆนะครับผม โอ้ มันตาออกคือหนักปานนั้นนะครับ <laughs> 2.0 HP นะครับ ลงมือกันแล้ววันนี้นะครับนะ เบิ่งนะครับพี่น้องครับ
ปานนี้ไว้จะเบิ่งตัว
ครับ แกะออกมาก็จะเจอ
โอ้ นะครับนะ เอ้า คือมีส่ำนี้บ่ครับ เดี๋ยวติดูว่าจังใดครับ อ๋อ ผุนเนาะ
โอ้ พี่บ่
พี่ครับ อุปกรณ์เพิ่นอยู่ในพี่ครับ
มีอุปกรณ์ฝาถัง แล้วก็อิหยังเขาเอิ้น
เกลียวหมุนหัวเทียน
ไขควงหมุนหัวเทียน
นะครับ
ปลั๊ก
แล้วก็มอดตัวหนึ่ง
หูหิ้ว
อ๋อ หูหิ้ว มอดนะ แต่ว่า
คือบ่มีสายไฟมาให้นะครับ มีแต่อัน
นี่เด้นะครับ
โอ้
สายไฟ
เดี๋ยวเราจะประกอบแล้วก็เบิ่งก่อน
สายไฟ เฮามาจ้ำเอาเองแม่นบ่ครับนี่ สายไฟนี่เพิ่นบ่ได้แถมมาเด้อ
พี่ สายไฟต้องหาเอาเองครับ
อ๋อ หาเอาเองเนาะ
ครับ
ปลั๊กไฟเสียบอยู่นี่ว่าซั่นซะ
ว่า Y 950 950 วัตต์ครับ
จักวัตต์จักหยังนะครับ
950 วัตต์เพิ่นว่า
สองจุด
ของไทเวลนะครับ ไทเวล
นะครับนะ
เดี๋ยวยังบ่ทันได้
อันนี้
ทดสอบนะครับ
มีเข็มฉีดยานะครับ
ครับ ก็จะมีคู่มือฮะ
อ๋อ ใส่เข็มวัดรอบ เข็มฉีดยา เข็มวัดรอบนะครับ เป็นเข็มเนาะ
ก็จะมีคู่มือครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผม
แง่หยังเนาะตัวน่ะ
ทดสอบนะครับ
แง่ไปตัวที่เรื่องนั้นก็ได้ เพิ่นแง่เพ้อบ่ได้
ผ่านมาแง่แง่อย่างเดียว
แง่นะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ เพราะแง่ลงนี่
ใส่อยู่ไปเลยครับ เอ้า มันเปิดได้อยู่บ่บัดนี้
แล้วกันเด้อบัดนี้
เอ้า มันคาจุกตัวจะบ่ประกอบพ่อใหญ่นี่ โอ้
ก็ปิดฝา โอ้ย นะครับ
กันการเติมน้ำมันนะครับ ขนส่ง
สูบก่อน สูบก่อน
ถ้ามันรั่วไหล ไฟไหม้เกิดรถชน มันจะ
กุบกับนะครับ
เกิดไฟไหม้ครับ
ตัวนี้นี่มันมียางบ่ครับนี่
ค่อนข้างจะแรงแข็ง ยางบ่มี เดี๋ยวเบิ่งใหม่ครับ
มันต้องมีลูกยางนะครับ
อีกสองรอบ
น้ำเข้า มีลูกยางแล้วเนาะ
กันน้ำเข้าครับ
เออ กันน้ำเข้า กันน้ำมันเสื่อม
ครับ ก็เลย
ซึมจักหน่อยนะครับ
มาแต่รีวิวกันอยู่
นะครับ ก็รีวิวนะครับนะ
เอ้า แต่มันเป็นหูมันเติมน้ำมันได้ไง
ก็บากไว้อยู่
บ่บาก
นะครับ เออ นี่นะ ตัวนี้นะ ตัวหนาวิตก อย่าหิ้วดู๋ก็แล้วกันนะครับ หม่องนี้ครับ ถ้าหิ้วดู๋นี่ เดี๋ยวตัวอากไว้นี่สิบ่อยู่นะครับ
อยู่ดอก ก็ถังน้ำมันสิรั่วเนาะครับ
เวลาไปมาก็อุ้มเอานะครับ ให้เมียอุ้มนะครับนะ
เมียอุ้ม
25 กิโลอีพ่อกูนะครับ
น้ำหนัก 20 เอาคือโยกได้
50 จุด
นะครับ ไขควงมันก็ให้มาตัวส่ำนี้นะครับเนาะ ครับ ก็
ปัดโธ่ โอ้ เพิ่นแถมไขควงมาเนาะครับเนาะ
แถมไขควงมาเพื่อหมุน ผมก็สิลองหมุนเบิ่ง สิหมุนได้
เป็นอันว่านะครับ เพิ่นใจดีมากๆ นะครับนะ
ฮูก็บ่เห็นครับ
หมุนไปตัวทีบนะครับ
ไปตัวทีบหมุน
เอาน้ำลายใส่ เอาน้ำลายใส่กันหมุนบ่เข้า
ก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างจะ
โอ้ นี่นี่ โอ้ มัน
มีสองแฉก ไขควงลงมา
มันมีสองแฉก มันสี่แฉกกว่าเขาเอิ้น ไขควงสองแฉก
เอาหมุนได้อัน
เอา เขาละคนเคยหมุนเนาะ
โอ้ ตัวนี้ฝืด ฝืนจะฝืนเกี่ยวสิเงี้ย
หมุนบ่ได้อะตัวนี้
หมุนบ่ได้เนาะ
บ่ ไอ้ โยก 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 เออ โยก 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 หาเหลี่ยม
หาเหลี่ยม
หาลาย
บริษัท
สตาร์ทนะครับ เติมน้ำมันเอาเลย
นี่อยู่สิไปชาร์จจังได๋ เขาจะมาส่งมื้อนี้ เป็นหยังวะ
เออ
บ่เสียหายก็ชาร์จแม่
โอ้
นะ เอาน้ำมันรถเอามาใส่ลองสตาร์ทเบิ่ง
น้ำมันรถเอาเขาน่าจะใส่ว่ะ มันเป็นเครื่องเบนซิน หรือว่าเครื่องดีเซลนะครับ อันนี้ก็โตไผโตมันนะครับ
เป็นระบบดีเซล โอ้ เป็นระบบเบนซินนะครับ
บรรจุได้จักลิตรนี่
บรรจุได้ 10 ลิตรครับ
แบนแต่ โอ้ย เป็นแบนนั่นนี่
มันโอนโตนอยู่ มันใหญ่ครับ เพราะว่าบรรจุ
ต้องลองนะครับนะ
เดี๋ยวจะลองแล้วจะรีวิวให้เบิ่งครับ มื้อแลงนี่แหละครับ
ลองดูเบิ่งเจ้านายมันตะลุยปัดออกนี่เบิดซะ
โอ้ แน่นเลย
กุญแจ กุญแจอยู่ไส
กุญแจบ่มี ก็มีแต่สวิตช์ปิดเปิด
เออ เอาเปิดเบิ่งนะ
นี่บ่
เออ มาตาเขามีน้ำมันใหญ่บ่จัก เขาต้องลองให้เฮาเบิ่งเด้
บ่มีเลย
เขาบ่ได้ลองให้เบิ่งบ่
บ่มีน้ำมันมานะ เพราะว่า
เอาในเทหน้าเบิ่งนะ
ขนส่งเขาจะดูดออก เดี๋ยว
ย่านมันระเบิดนำทาง
เดี๋ยวเฮาทดลองมื้อแลงเฮาจะรีวิว
อ๋อ
ให้ตัว อ่ะ วิดีโอคอลให้ตัวฟัง
นี่นะครับ
โอ้ย กดไปทั่วทีปทั่วแดน
แม่น
กดมันเลย แฮงหามแฮงกด
ติดปุ่ม
นี่ระบบ DC
แนวหมุนอยู่ไสแนวหมุน
พี่นะหมุนเอา
อันนี้ AC
อันนี้ไฮซี
ไฮซีอีหยังกันเลย
ออน ออฟ ออฟ เฮาเอาไปก่อน
เอา อันนี้ก็ปิดไปก่อน
ปิดบ่ได้ ปิด โอ้ ปิด
มันสิหักเลย
ปิดได้ซ้ำนี่
ฝืนมันสิหัก
เออ โอ้ ออนไปโลด เขาเป็นจังซั่นไปเลย
เออ เขาออนไปเลย ถ้าปิดปุ๊บ
น้ำมันเนาะ
อ๋อ ตัวนี้บ่โตะนั่น ตัวเร่ง คันเร่ง
เออ เออ คันเร่งอยู่หั่น
อ๋อ เร่งเองสมอง
เจ้าเร่งเองเจ้าตัวเครื่องปั่นไฟนะครับ อ่ะ จบรีวิวไปเพียงเท่านี้นะครับนะ
ครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวไปเบิ่งคลิป 2 นะครับ
ครับ
คลิป 2 นี่คลิปเพิ่นเติมน้ำมันแล้วก็เพิ่นสิสตาร์ทนะครับ คันติดบ่ติดจังได๋ก็ ต้องไอ้เพิ่นสิส่งคืนร้านคืนเจ้าของ เพิ่นส่งได้จังใดเนี่ยนะครับเดี๋ยวจังว่ากันนะครับเด้อ
แน่นอนครับ
เดี๋ยวตอนแรกนะครับ ตอนนี้เฮาแกะมาเบิ่งก่อนว่ามันครบบ่ อุปกรณ์อะไรที่แถมมานะครับ หรือตรงปกหรือเปล่า ก็เลยแกะกันเบิ่งนะครับนะ
ครับ สีก็ตรงปกครับ
ตรงปกอยู่เนาะครับเนาะ
ส่งไวอยู่ครับร้านนี้นะครับ เดี๋ยวบ่ทันแนะนำ พอเดี๋ยวผมทดสอบเบิ่งก่อน
ต้องทดสอบเบิ่งก่อนนะครับ
แล้วมันจะได้ไฟบ่
จังสิแนะนำอีกทีหนึ่งเนาะ
ปัดได้มา 300 วัตต์นะครับ แต่โฆษณาว่า 950 เดี๋ยวผมสิวัดเบิ่งมื้อแลง
ว่าสิจักวัตต์กันแน่
50 ต่อ 1 คืออะไร
อันนี้นี่
อ้าว
เดี๋ยวยังถามผู้รู้นะครับ ดูในคู่
50 ต่อ 1 หมายความว่า
นะครับ
มันเป็นเครื่องสี่จังหวะไม่ใช่เหรอ
แค่สองจังหวะ
อันเด้ข้างๆ ตรงกลมๆ หม่องดินค่ะ ของอีหยังค่ะ
เครื่องสี่จังหวะไม่ใช่หรือเพื่อน ท่อไอเสีย ท่อไอเสียก็ทำมาดี เสียงน่าจะไม่ดังเท่าไหร่
2.0
น่าจะไม่รบกวน
สองจังหวะบ่เนาะ
2.0 บ่
นี่ไง 2.0
2.0 HP
เครื่องสองจังหวะ
อิเล็กทรอนิกส์
เครื่องสองจังหวะอยู่นี่
อ้าว น่าจะเป็นสองจังหวะแหละมั้ง
สองจังหวะอะไรมันแฮงดี แฮง
มันสิได้ผสมสองที่เลยนี่
อ๋อ บ่
แต่ว่าเดี๋ยว
ชุดเครื่องกำเนิดไฟฟ้า น้ำมันเบนซิน
เบิ่งในตอนตัวสั่งนั่นว่ามันเติมน้ำมันแนวใด
โทรศัพท์
นี่ไง โทรศัพท์กำลังรีวิวนี่ไง
โอ้ย เครื่องนึง
นี่